สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศโต้ลมหนาวกันอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนี่บรรยากาศ คนเพิ่งหยุดเสร็จเมื่อกี้ครับ มาส่งชุดเครื่องเสียงวันนี้ วันที่18ครับ18 กุมภาพันธ์ บรรยากาศรอบประมาณบ่ายโมงนิดๆนะครับ เมื่อกี้ลองอยู่ข้างในครับอีกหนึ่งรอบ แล้ววันนี้ก็ยกมาลองด้านนอกครับคราวนี้ เมื่อกี้กลัวฝนตกครับ แต่คราวนี้ฝนไม่ตกครับป๋าตองไงป๋าเป็นไงป๋าเป็นไง
ครับ สวดเลยครับ
เป็นไงป๋า สวดเลยป๋า
ครับ
ป๋านี่สวดอย่างเดียวครับ บรรยากาศวันนี้เราอยู่ที่ บ้านหนองแดงครับตำบล ยังครับเนี่ย
กันจุครับ
ตำบลกันจุ
กันจุอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์
อำเภอบึงสามพันครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ18 กุมภาพันธ์ครับวันนี้ชุด 8x8 V3 อัปเดตชุดนี้ครับ นี่ครับ ชุดนี้อัปเดตลูกค้าเพิ่มอุปกรณ์ต่างๆ เสียงแหลมเพิ่มนะครับ เป็นชุดปาก ต่างๆ เพิ่มเติมอัพเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเซตนี้เป็น V3 แต่ว่าอัพสเปคขึ้นมา น่าจะประมาณ ชุดอัปเดตขึ้นมาครับชุดนี้ 18 นิ้วนะครับ BV นะครับตู้เปล่าก็ 2,390 บาทนะครับ พร้อมดอกก็ 4,500 บาท ถ้าเป็นดอก 18 Pro ก็ตกอยู่ 5,300 บาทนะครับ กลาง V3 นี่ครับตู้เปล่าก็ 2,790 นะครับ อัปเดตเป็นดอก BM อย่างนี้ก็เพิ่มขึ้นมาได้ตามที่ลูกค้าสั่งจองนะครับ
เคลื่อนย้ายเราใส่รถเอายกไม่ไหว
นี่ก็เกือบประมาณเกือบ น่าจะอัปเดตหลายอย่างครับนี่ครับชุดอัปเดต บรรยากาศอากาศดีมากครับวันนี้เดี๋ยวรอชมหัวเครื่องครับข้างใน นี่นะครับวันนี้เราลั่นกันอยู่ ที่บ้าน น้องแดงครับ ต่อไปก็จะไปที่ภักดีชุมพลต่อนะครับ กับชุด 4x4 รอบเย็นๆนะครับ แล้วก็ช่วงเช้าก็จะไปที่ อำเภออะไรนะบ้านขวาวชัยภูมิต่อครับ กับชุด 8x8 นะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาส่งชุดเครื่องเสียงเองครับนานๆทีมีโอกาสได้มานะครับ เพราะมาดูเครื่องเสียงมือสองเลยครับเขาจะขายอยู่ที่ผับนะครับอยู่ที่สระบุรี ก็เลยมีโอกาสได้แวบ มากับทีมงานนะครับ เลยมีโอกาสได้มาถ่ายคลิปของเราจะไม่ค่อยได้ตัดต่อนะครับ เป็นคลิปสดๆเลยนะครับ อัดแบบไหนก็ลองแบบนั้นเลยครับ ดังไปก็ดังแบบนั้นเลยครับ <laughs> นี่ครับไม่มีการตัดต่อครับคลิปวันนี้ อีกสักครู่เดี๋ยวลองต่อระบบสายครับ โดยทีมงานอาจารย์เอกครับวันนี้ ป๋าตองก็มาครับวันนี้ ป๋าตองมาถ่าย MV ครับป๋าตอง 8x8 V3 ครับเซตนี้ เดี๋ยวมันก็จะมีหลายชุดให้เลือกชมกันนะครับ ชุด8x8 ปีเริ่มตั้งแต่125,000 135,000 165,000 200,000 บาท นะครับหลายชุดเลยนะครับให้เลือกชมกัน ส่วนเซตนี้น่าจะอัปเดตกับ 200,000ครับ เซตนี้นะครับ อัปเดตขึ้นมาพอเพิ่มเป็นพวกลำโพงตระกูลอัพเป็น BM เป็นแหลม750ปากไลอาเล่เพิ่ม power amp ขึ้นมาเพิ่มระบบสายเพิ่มเครื่องปั่นอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็เพิ่มเติมได้ตามที่ต้องการนะครับ ทีมงาน เป็นไงบ้างป๊า
ครับ
นี่ครับ V3 ทั้งระบบเลยนะครับ นี่ทีมงานก็กำลังประกอบครับ เพิ่มระบบสายเพิ่มอุปกรณ์เพิ่มเนี่ยเบ็ดเตล็ดมากมาย เก็บไว้ข้างในก็กลัวฝนตกครับ นี่ครับเพิ่ม power amp ขึ้นมาอัปเดตขึ้นมา อุปกรณ์ขึ้นมาเนี่ย แล้วก็มีอุปกรณ์อื่นๆอีกเยอะแยะนะครับหลากหลายรายการเนี่ยที่นอกเหนือจากอุปกรณ์เครื่องเสียงครับ ทยอย เสียบปลั๊กยังครับนี่
เสียบแล้วครับ
เรามารันครับโอ้โหไฟ190ไฟ200ครับ
เหยียบจัดไปเลย
ไฟ ข้างในก็กำลังนี่ครับกำลังเย็บผ้าครับ ไฟจริงๆก็ประมาณ200 210 209ครับแต่ก็เล่นได้ครับตัวนี้นี่ครับ Power Amp เอา MT 48มาขับกลางนะครับแล้วก็ MT 45,000ครับ Sub Low 18 นิ้ว Power Amp Channel 2 แท่น Cross EQ นะครับแล้วก็มีไมค์ลอยลูกตอง 9 จูนขึ้นได้ครับปลั๊กไฟ Mixer 16 Channel MG นะครับ 6x6 เพิ่มระบบ อุปกรณ์เครื่องปั่นอุปกรณ์อีกโอ้หลากหลายรายการนะครับหลายรายการอยู่ก็อัปเดตเป็นดอกลำโพงที่สเปคสูงขึ้นมาจากชุดเดิมนะครับ ชุดอัปเดตขึ้นมานี่ครับ
ดึงท้ายนี่ไป
สักครู่เราลองระบบเสียงกัน วันนี้นะครับ ทำระบบเสียงโดยป๋าตองนะครับ ป๋าตองกำลังลอง
ไว้ดึงให้กัน
ตัวนั้นเสร็จก่อน
ดึงเส้นนี้ไป อ่ะ
ลองรันระบบ
เอา แก้วแก้ว
กำลังลองระบบเสียงครับ ไฟอาจจะไม่เต็มที่ครับแต่ว่าดังครับยังดังปกติทุกอย่าง 8x8 นะครับ บ้านหนองแดงตำบล จันจุอำเภอ บึงสามพันคลิปเราไม่มีตัดครับ มาแบบไหนเสียงก็สดเสียงท่านได้ยินก็เสียงสด เสียงจริงภาพไม่ใช่ยินก็คนจริงครับ <laughs> เอา อัด0 dB ครับ0 dB ครับนี่0 dB ไฟวูบ
เอ๊ะโอเควะ ข้างหน้าอะไรวะ
ไฟมันวูบแล้วนะไฟ
ใช่ครับ แต่ก็ยังไหวอยู่
ครับ โอ้วิธีการใช้งานเนี่ย เรียบสายยาว แบบก็เป็นวิธีการใช้งานครับ
เราเปิดเพลงนะ
ครับ
ตอนนี้เราเปิดเพลงนะพี่ ตอนนี้มันเป็นเมนหลักนะครับ ตอนนี้เป็นเมน
โอ้สั่นครับสั่นครับ
เที่ยวตรงศูนย์เนี่ย แล้วก็
เดี๋ยวให้เจเด็กบอกวิธีการใช้งานครับ
เราเล่นเสียงตัวนี้
ส่วนตาตองก็ยังมั่วครับยังมั่วอยู่ด้านหน้าเลย นี่เป็น BB 18 นิ้วครับ กำลังสาธิตวิธีการใช้งานครับ วิธีการใช้งาน ยังเปิดอีกยังเปิดขึ้นแห้งๆอีกเลยนะครับเปิดได้อยู่ ครับ ยังเปิดได้อีกเยอะครับอีกเยอะ เพราะข้างในมันสั่นเบิดเลยครับข้างหลัง ข้างในเพิ่นเย็บผ้า อัดได้เลยครับนี่อัดได้เนี่ย ป๋าตองว่าจะเป็นของจริงคงเด็ดนะป๋าตองเนาะ <laughs> ชุด 8x8 นะครับนี่กำลังลองแดดกำลังดีครับกลัวฝนตกครับเมื่อกี้ก็เลยลองข้างในแล้วเรามาลองข้างนอกอีกหนึ่งรอบครับ ลอง2.2ที่ครับ ชุด 8x8 เสร็จจากนี้ก็ไปต่อที่ภักดีชุมพลนะครับ 4x4 แล้ว 8x8 บ้านขวาวอีกหนึ่งชุดนะครับบ้านขวาวไปอีกหนึ่งชุด เนี่ยบรรยากาศวันนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเพราะว่าก็เป็นชุดที่ลูกค้าสั่งจองเยอะๆครับในชุดโปรโมชั่นมากมายก็มีให้เลือกชมกัน นะครับตอนนี้ 18 กุมภาพันธ์ 2564 ที่อุบลราชที่อะไรนะ ไม่ใช่อุบล ที่อำเภอบึงสามพันครับเนาะ บึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเพชรบูรณ์ นี่ครับ คลิปนี้ภาพจริงเสียงจริงในการ ชมนะครับ 18 กุมภาพันธ์ 2564 เดี๋ยวรอบเย็นเราไปที่อำเภอภักดีชุมพลกันต่อนะครับขอบคุณท่านที่อยากติดตามรับชมก็ฝากไว้ประมาณนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ